สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำกฎกติกาเบื้องต้นนะครับ ในการแข่งขัน พี วี พี นะที่เป็นระบบการแข่งขันทั้งหมด เก้า คนนะครับ โดยจะแบ่งเป็น สาม ทีมนะทีมละ สาม คน หรือก็คือการแข่งขันแบบ สาม วี สาม วี สาม นั่นเองนะครับ กฎกติกาเบื้องต้นและรายละเอียดรางวัลจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะสำหรับกฎกติกาเบื้องต้นที่ใช้ทดสอบในการแข่งขันในฤดูกาลที่หนึ่งนี้นะ นั่นก็คือ นักผจญภัยนะครับ หรือผู้เล่นทั่วไปเนี่ย จะต้องมีระดับเลเวลอย่างน้อยที่เลเวลแปดสิบนะครับ ถึงจะเข้าร่วมการแข่งขัน สาม วี สาม วี สาม แบบฤดูกาลได้นะครับนะสำหรับระดับแรงค์นะในการแข่งขันชิงแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ ก็จะมีอยู่ ห้า ระดับด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ระดับ Beginner Adventure Warrior Heroic แล้วก็ Legend นะทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ แต่ว่าในระดับ หนึ่งถึงสี่ นะ ก็คือตั้งแต่ Beginner ถึง Heroic นั้น ในแรงค์ของมัน ก็จะมีอยู่ ห้า ดาวด้วยกันนะครับ ดังนั้นผู้เล่นก็ต้องชนะให้ครบ ห้า ครั้งนะ พอถึงครั้งที่ หก นะ ตัวระดับของแรงค์เนี่ย ก็จะทำการอัพระดับเลื่อนขั้นให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ในส่วนของรางวัลที่ผู้เล่นจะได้รับนะครับ จากการแข่งขันในการชิงแชมป์ประจำฤดูกาลนะ ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะได้รับรางวัลตามนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งก็จะได้เหรียญเขียวนี่ร้อยเหรียญนะ แล้วก็มาอันดับสอง สิบนะครับ อันดับสิบเอ็ดถึงห้าสิบนะครับ ห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย แล้วก็อันดับสองร้อยเป็นต้นไปนะ รางวัลก็จะได้ตามนี้นะครับ ต่อมานะ ก็จะเป็นรางวัลที่ผู้เล่นนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันและทำภารกิจนะให้ครบถ้วนนะครับ เมื่อทำภารกิจครบถ้วนแล้วก็จะได้รับรางวัลตามที่มันกำหนดไว้ตามนี้นะครับ สำหรับผู้เล่นที่เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ประจำฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำภารกิจครบถ้วนนะ ก็จะได้รับเหรียญรางวัลนะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจมานะครับ เมื่อได้รับเหรียญมาแล้วนะ ผู้เล่นก็สามารถมาแลกไอเทมพิเศษนะครับ ในร้านค้าได้นะ ไอเทมที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี wing มี wing หรือปีกนั่นเองนะ แล้วก็มีผลึกนะครับที่ใช้ เปลี่ยนเอฟเฟกต์ของ skill ในอาชีพนั้นๆนะครับ แล้วก็จะมีกรอบรูป มีไข่ ไข่ของสัตว์ขี่นะ รวมถึง ไอเทมอื่นๆที่น่าสนใจ ในส่วนของกฎกติกาการชิงแชมป์ประจำฤดูกาลนะครับ อนาคตอาจจะมีการอัปเดตนะ ผู้เล่นทุกคนสามารถติดตามได้จากการประกาศทางการนะของทีมงานในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ